สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูแอปทำ widget เครื่องคิดเลขน่ารักน่ารักกันค่ะ นี่ค่ะ จะเป็น widget เครื่องคิดเลขแบบนี้นะคะ เราสามารถกดเครื่องคิดเลขจากตัว widget ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม บวก สี่ ห้า หก เท่ากับแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราสามารถโหลดแอปนี้มาใช้ได้ฟรีไม่เสียเงินนะคะ ทีนี้มาดูที่วิธีทำกันค่ะ แอปจะชื่อแอป Quite อันนี้นะคะ กดเปิดแอปขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมี widget ให้เลือกแบบขนาด small medium large นะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นอันที่ปอยโหลดมาแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะลองโหลดเป็นขนาด small ให้ดูค่ะ วิธีทำก็คือกดแท็บที่เขียนว่า add อันนี้นะคะ แล้วก็เลือก widget ที่ต้องการได้เลยค่ะ ปอยจะเลือกเป็นเครื่องคิดเลขอันนี้นะคะ หลังจากเลือกแล้วเราก็สามารถเลือกปรับเปลี่ยนสีได้ตามที่ต้องการค่ะ นี่ค่ะ เลือกเป็นสีขาวสีดำอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถเลือกสีตัวอักษรได้ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นสีของ background นะคะ เราจะเลือกเป็นสีส้มแบบนี้ค่ะ พอได้ที่ต้องการแล้วก็กดว่า save ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราจะต้องดูโฆษณานะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเงินค่ะ นี่ค่ะ หลังจากดูโฆษณาจบประมาณ สามสิบ วินาทีแล้วก็กดปิดไปนะคะ เท่านี้เราก็ได้ widget เรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีใส่ widget ก็มาที่หน้า Home นะคะ กดหน้าจอค้างเอาไว้แล้วก็กดที่เครื่องหมายบวกค่ะ เพิ่มเป็นแอป Quite อันนี้นะคะ เลือกเป็นขนาด small ค่ะ กด add widget เลยนะคะ แล้วก็แตะที่ widget อีกทีนึงค่ะ คราวนี้กด choose นะคะ แล้วก็เลือกที่เราทำไว้เมื่อกี้ค่ะ กดเลือก เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้เราก็ได้เครื่องคิดเลขน่ารักน่ารักมาใช้แล้วนะคะ อันเล็กแบบนี้ก็สามารถกดได้ค่ะ
สี่ห้าหกบวกเจ็ดแปดเก้าเท่ากับ
แบบนี้ค่ะ น่ารักดีเลยนะคะ นอกจากเครื่องคิดเลขแล้วเนี่ย เราก็สามารถเพิ่ม widget นาฬิกาน่ารักน่ารักแบบนี้ได้ด้วยค่ะ วิธีทำก็เหมือนเดิมนะคะ เข้าแอปไปค่ะ แล้วก็เลือกขนาด widget นะคะ คราวนี้เราจะเลือกเป็น medium ค่ะ แล้วก็กด add widget นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมี widget ให้เราเลือกหลายแบบมากๆเลยนะคะ ที่ปอยชอบเป็นพิเศษจะเป็นนาฬิกาอันนี้ค่ะ เหมือนหน้าจอ standby ของ Apple นะคะ เราก็สามารถเลือกสีได้ตามที่ต้องการเลยค่ะ เลือกได้ทั้งสีของตัวอักษรแล้วก็สีของ background นะคะ นี่ค่ะ สมมติปอยเลือกเป็นประมาณนี้ก็กด save เลยนะคะ จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ปิดโฆษณาไป แล้วก็มาที่หน้า Home นะคะ แตะหน้าจอค้างไว้ กดเครื่องหมายบวก แล้วก็เลือกแอป Quite ค่ะ คราวนี้ปอยจะเลือกเป็นขนาด medium นะคะ แล้วก็กด add widget ค่ะ แตะที่ widget แล้วก็กด choose นะคะ เลือกนาฬิกาที่เราทำไว้เมื่อกี้ค่ะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้นาฬิกาแล้วก็เครื่องคิดเลขน่ารักน่ารักมาเป็น widget ที่หน้าจอของเราแล้วค่ะ วิธีทำก็ง่ายๆเท่านี้เองนะคะ ปอยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ